สวัสดีครับผมคนป่านะครับวันนี้เราอยู่กับคลิป krizzix โรมมิ่งครับที่เป็นตัวที่ผมไม่ทำนานมากแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่ากิ้งก่าในซีซั่นนี้เราจะเล่นกันยังไงนะครับเริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ไอ ดี เกมจะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ไอ ดี หรือ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ ยี่สิบสี่ by M นะครับพิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับได้มาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหกคูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ไอ ดี เกม rov ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด มี ไอ ดี ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยแล้วกันนะครับคือกิ้งก่าเนี่ยเป็นหนึ่งในตัว main ของผมเลยนะครับแต่ว่าผมชอบเรียกมันว่ากบนะครับผมเรียกติดปากไปแล้วว่ากบเพราะงั้นเนี่ยในคลิปนี้ผมก็จะเรียกมันว่ากบนะครับถ้าหากใครฟังแล้วรู้สึกว่าขัดหูขัดตานะครับก็ ให้เข้าใจว่ามันคือกิ้งก่านะครับแต่ว่าผมเรียกมันว่ากบนะครับก็ปล่อยผ่านผมไปเถอะนะครับอย่าดูผมเลยนะครับ เอาโอเคเรามาดูในเรื่องของการเล่นกบกันนะครับว่ากบมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนะครับก็มาเริ่มที่ passive นะครับ passive ของกบเนี่ยก็จะทำให้อีกฝั่งหนึ่งติด slow นะครับซึ่งการติด slow เนี่ยก็สามารถทำได้โดยการกดตีธรรมดานะครับ passive ของมันจะ reset เมื่อเรากดใช้ skill หนึ่งนะครับแล้วรอนิดนึงซึ่งพอรอเสร็จแล้วเนี่ยก็คาถาจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับแล้วพอเรากดโจมตีก็จะติด slow อีกครั้งนะครับซึ่งสามารถใช้ combo ได้หลากหลายมากนะครับจะใช้ในการต่อยก็ได้หรือว่าใช้ในการวิ่งผ่านเข้าไปตีธรรมดาแล้วก็รวบอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับทำ combo ได้หลายอย่างมากนะครับจากนั้นนะครับก็มาดูที่ skill ของมันนะครับ skill หนึ่งของกบก็จะทำให้เกิดการหายตัวซึ่งจะทำให้ตีธรรมดาไม่สามารถตีกบได้นะครับแล้วก็ทำความสามารถในการลดเกราะซึ่งเลเวลหกเนี่ยสามารถลดเกราะได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งเกราะที่ลดตรงนี้เนี่ยก็ลดได้ทั้งเกราะเวทและก็เกราะกายภาพเลยนะครับซึ่ง skill หนึ่งของมันเนี่ยสามารถใช้ combo กับหลายๆตัวได้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วย skill สองนะครับ skill สองเนี่ยก็จะเป็นการสร้างโล่นะครับแล้วก็ดูดศัตรูเข้ามาในวงซึ่งโล่ที่สร้างเนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากนะครับโล่ต้นของมันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน เลยนะคือเยอะเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยหลายๆคนนะครับอาจจะชั่งใจระหว่างการอัพหนึ่งแล้วก็อัพสองนะครับคืออัพหนึ่งและอัพสองก็ได้ไม่ผิดแต่ว่าจะมีหลักการใช้นิดนึงนะครับถ้าหากอัพหนึ่งเนี่ยมักจะใช้ในการ combo คู่กับ mage นะครับโดยการทำ combo ก็คือให้กบเนี่ยใช้ skill หนึ่งเข้าไปนะครับแล้วไปชนเป้าหมายนะครับแล้วก็ให้ mage จ่าย skill เข้ามานะครับซึ่งจะทำ damage ได้สูงขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ย mage มัน damage มันแรงนะครับมันก็เลยถูกใช้ในการทำ combo ร่วมกับ mage มากกว่านะครับในการลดเกราะตรงนี้ จริงๆจะไปใช้ combo กับ carry ก็ได้ แต่ว่า carry ต้นเกมอะ damage มันน้อยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากอัพหนึ่งนำก็จะเน้นที่การเล่นคู่กับ mage มากกว่านะครับในช่วงต้นเกม ซึ่งหลักการใช้ skill หนึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือการให้กบเนี่ยเข้าไปเปิดก่อนนะครับจำไว้นะครับว่าเข้าไปเปิดก่อนนะครับจากนั้นก็มาดูวิธีการอัพสองนำนะครับ อัพสองนำเนี่ยมักจะใช้คู่กับ fighter ป่านะครับอย่างเช่นบัตเตอร์ไฟ ลิโป้อ้อยอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง combo ของการอัพสองนำเนี่ยนั่นก็คือให้ป่าเข้าไปเปิดก่อนนะครับ แล้วกบวิ่งตามเข้ามานะครับ แล้วก็มารวบทับให้นะครับ ซึ่งจะทำให้เพื่อนของเราเนี่ยได้รับเกราะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ง่ายๆก็คือ จากนั้นก็มาต่อที่ ulti นะครับ ulti ของกบเนี่ยหลายๆคนงงนะครับว่ามันใช้ยังไง คือ ulti ของกบเนี่ยมันจะทำการตรวจหาศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้สุดนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถเจอเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งก็ทำให้เราไม่ต้องเสี่ยงในการเข้าไปเช็คคุ้มหรืออะไรนะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะเปิด fight ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าเป้าหมายอยู่คนเดียวเราก็สามารถเข้าไปฆ่าได้นะครับ ซึ่งหลักการเล่นกบเนี่ยในทุก skill นะครับ คือมันเน้นไปที่การโจมตีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกบจะเก่งมากถ้าหากมันได้เล่นเกมบุกนะครับ แต่ว่ามันจะอ่อนแอหน่อยนึงในการเล่นเกมรับนะครับ เพราะงั้นก็ไปประยุกต์ใช้กันละกันนะครับกับข้อมูลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเซต rune เอ็มพลังแฝงกันนะครับ ว่าผมใช้เซตอะไรกันบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นที่ rune นะครับ rune ก็ใช้เป็น Golden Body นะครับสิบเม็ดเลยนะครับ ตามด้วยสปริตนะครับอีกสิบเมตรนะครับเพื่อที่จะเสริมวิ่งเร็วให้กบนะ แล้วก็ตามด้วย rune Great Wall นะครับอีกสิบเมตรนะครับบอกเลยว่าการติด Great Wall มานี่จะทำให้กบเล่นง่ายขึ้นเยอะมากนะครับดีกว่าโพเวสเยอะมากนะครับแต่ทีนี้ก็หลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าถ้าหากเราเจอ mage ป่าเราจะยังต้องใช้ Great Wall หรือ rune ชิ้นนี้อยู่ไหมนะครับ ก็คือเรายังต้องใช้ต่อนะครับ เพราะว่าเราใช้ rune ตรงนี้เนี่ยในการ build item บางอย่างของกบนะครับ ซึ่งจะใช้ในการ combo กันนะครับ ก็ขึ้น Great Wall ไปเลยนะครับ เราจะได้หมดห่วงในเรื่องของเกราะป้องกันกายภาพนะครับ จากนั้นก็มาต่อที่พลังแฝงนะครับ พลังแฝงของกบที่ผมใช้ก็จะเล่นตามเซตนี้เลยนะครับ ซึ่งในเจเลตเนี่ยจะเสริม damage ให้กบในตอนที่ใช้ skill สองนะครับ ซึ่งสามารถใช้ทำ combo ในการลดเกราะเวทในการเล่นกับ mage ได้ด้วยนะครับ และก็ mana refill เนี่ยจะทำให้กบแทบไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้กบเนี่ยมี mana ตลอดเวลานะครับ ซึ่งเราจะใช้ combo กับเซตไอเทมของเราด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้กบเนี่ยแทบไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับ และถ้าหากกบเนี่ยแทบไม่ต้องกลับบ้านนั่นหมายความว่าเราสามารถเดินเช็คตำแหน่งศัตรูได้อย่างต่อเนื่องได้ไม่มีสิ้นสุดเลยนะครับ จะทำให้อีกฝั่งนึงรับมือเราได้ยากขึ้นครับ เพราะว่าข่าวสารแล้วก็เรื่องตำแหน่งของอีกฝั่งนึงเนี่ยจะอยู่ในมือเราทั้งหมดนะครับ เพราะว่าการเล่นกบเนี่ยเราจะต้องเปิดแบบให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ต้องหาข่าวให้เพื่อนนะครับ เพื่อใช้ในการกำหนดแผนการในการเอาป้อมนะครับ หรือว่าจะใช้ในการ ถอยนะครับถ้าศัตรูเตรียมตัวเข้ามาโถมนะครับเพราะว่ากบเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งครับที่มันกันเพื่อนไม่ค่อยดีแต่ว่ามันหาข่าวสารแล้วก็เอาตัวรอดเก่งนะครับเพราะงั้นเนี่ยกบจะถูกใช้ในการโซนสูงค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากเล่นกบก็ต้องมีการเดินเปิด map แทบจะอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับพอเราเห็นอีกฝั่งหนึ่งเดินเข้ามาเยอะๆเนี่ยเราก็จะให้ carry หรือทีมของเราเนี่ยเดินหนีไปนะครับถ้าหากเราเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งอยู่กันนิดเดียวอาจจะอยู่คนเดียวอยู่สองคนเนี่ยเราก็สามารถเรียกเพื่อนเข้ามาลุมได้นะครับหลักการเล่นกบก็ประมาณนี้เลยนะครับหาข่าวเยอะที่สุดนะครับแล้วก็พอเห็นเขาอยู่คนเดียวเนี่ยเราก็ไล่ฆ่าเขาได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าหาเจอเขามาเยอะอันนี้เราก็ต้องหนีนะครับเราจะเน้นที่การหาข่าวสารเป็นสำคัญนะครับจากนั้นก็มาดูที่ไอเทมนะครับไอเทมก็จะเป็นซับล้างนะครับเปิดตาใช้ได้หมดเลยนะครับตามแต่เราต้องการเลยนะครับจากนั้นก็จะเป็นรองเท้านะครับก็จะใช้เป็นรองเท้ากันสถานะนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าถ้าหากเล่นรองเท้าสองคู่ดีไหมอันนี้ผมบอกเลยว่าอย่าเล่นเลยนะครับเปลืองตังค์นะครับเพราะว่าโลมันไม่ใช่ตัวที่รวยสักเท่าไหร่เพราะงั้นเนี่ยใช้รองเท้าแค่ข้างเดียวดีกว่านะครับเราไม่ต้องการที่จะวิ่งเร็วขนาดนั้นถ้าหากเราเล่นกบจริงจังเนี่ยเอาจริงรองเท้าคู่เดียวยังไงก็เข้าถึงตัวศัตรูอยู่แล้วครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้รองเท้าแดงนะครับจากนั้นไอเทมชิ้นต่อไปนะครับเราก็จะขึ้นสร้อยเขียวขึ้นมาเลยนะครับซึ่งจะใช้ combo คู่กับ Mana Refill และก็ Great Wall นะครับ Mana Refill เนี่ยมันจะคอยเติม mana ให้กบนะครับแล้วก็สร้อยเขียวเนี่ยก็ทำให้กบเนี่ยออกจาก fight ไปนิดนึงนะครับก็เลือดก็เต็มแล้วนะครับซึ่งทำให้กบเนี่ยสามารถหาข่าวสารได้เรื่อยนะครับไม่ต้องกลับบ้านนะครับแล้วก็รูน Great Wall หรือรูนป้องกันกายภาพเนี่ยก็จะมาทำหน้าที่แทนเกราะนะครับซึ่งชดเชยกับการที่สร้อยเขียวให้พลังชีวิตที่เยอะแต่ว่าไม่ได้เกราะป้องกันนะครับจากนั้นไอเทมชิ้นต่อไปนะครับเราก็จะขึ้นเป็น Nightplate ขึ้นมาเลยนะครับเพื่อรับ damage กายภาพนะครับและก็ตามด้วยทอยทันทีนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราก็จะมี cooldown ถึงสามสิบแล้วก็มีทั้งเกราะป้องกันกายภาพแล้วก็มีเกราะกันเวทที่ค่อนข้างสูงนะครับจากนั้นไอเทมชิ้นต่อไปนะครับเราก็จะเปลี่ยน Nightplate นะครับเป็น Shield of Law นะครับซึ่งทำให้อีกฝั่งนึงเนี่ยเมื่อมีการโจมตีกบนะครับก็จะทำให้ติด slow ด้วยนะครับก็ทำให้อีกฝั่งนึงออกจากวงได้ยากขึ้นนะครับและจากนั้นนะครับก็ไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับถ้าหากอีกฝั่งนึงมีตัวเวทเยอะๆนะครับก็ใช้ เกอา นะครับแต่ว่าถ้าหากอีกฝั่งหนึ่งมีตัว damage กายภาพเยอะๆนะครับก็ขึ้นก่อนสะท้อนไปเลยนะครับเพราะว่ามันให้ทั้งเกราะแล้วก็พลังชีวิตที่ค่อนข้างสูงนะครับไอเทมของกบก็จะมานี้นะครับไอเทมที่กบไม่ควรใช้ก็จะเป็นเกราะไฟนะครับซึ่งจะทำให้ตอนที่เกราะไฟทำงานเนี่ย skill หนึ่งมันจะถูกยกเลิกครับแต่จริงๆเนี่ยผมอยากให้กบมันสามารถใช้เกราะไฟได้มากๆเลยนะถ้าหากเข้าไปรวบแล้วได้เผาเนี่ยบอกเลยมันจะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็แล้วก็ Frost Cape นะครับ Frost Cape เนี่ยผมรู้สึกว่า มันมี bug นิดหน่อยนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะ combo กับ passive ของกบที่ทำให้ตี slow ได้ในบางครั้งนะครับ บางครั้งก็ติดทั้ง passive ทั้ง slow เลยนะครับ แต่ว่าในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็ถ้าหากกบมีการโจมตีปกตินะครับ มันจะไม่ติด slow หรือบางทีติด slow ก็ไม่ติด Frost Cape นะครับ ก็งงอยู่นะครับ เหมือนมันเป็น bug เพราะงั้นเนี่ย Frost Cape อย่าใช้นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันยังเป็น bug อยู่นะครับ ก็เซตไอเทมของกบก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเกมการเล่นกันนะครับ ซึ่งกบเนี่ยเป็นตัวหนึ่งครับที่ผมเล่นได้ค่อนข้างโดดเด่นมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเกมการเล่นกันนะครับว่าผมจะเล่นกบยังไงนะครับ และจะเดินเกมแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็มาดู draft ในเกมนี้กันนะครับ draft ในเกมนี้เนี่ยถือว่าหยิบกบมาแล้วเสียเปรียบนะครับทำไมถึงเสียเปรียบ เพราะว่าถ้าหากกบเนี่ยหายตัวเข้าไปนะครับ แล้วจะไปรวบวันเดอร์วันเดอร์ที่กด ulti สวนได้นะครับ ซึ่งวันเดอร์เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งครับที่ถูกใช้ในการแก้กบนะครับ โดยเฉพาะถ้าหากหยิบวันเดอร์มา roam เนี่ยกบก็ค่อนข้างเล่นยากพอสมควรนะครับ แล้วก็มีลาวิลด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากกบเนี่ยกด skill สองเข้าไปจะรวบลาวิลนะครับ แต่ว่าลาวิลเนี่ยสามารถกด skill สองสวนได้นะครับ โดยที่ลาวิลไม่โดน stun ด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องระวังให้ดี แล้วก็ในส่วนของเพนเนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าเออเนี่ย ulti กบสามารถทำให้หลบรอดจากการโจมตีของเพนได้ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเพนเนี่ยถ้าหากกด skill หนึ่งไปโดนคนที่หายตัวเนี่ยเขาก็จะโดนตีได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ถ้าหากกด skill สองเนี่ยก็กลายเป็นว่าอาจจะยกเลิกการหายตัวทั้งวงเลยก็ได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยในเกมนี้หยิบกบมาถือว่าไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราออกมาทำคลิปเฉยๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเขาอยากหยิบ draft แก้อะไรมา อันนี้ก็ตามสะดวกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในเกมนี้กันนะครับ ว่าเราจะเล่นกันยังไงนะครับ เริ่มเลยครับ ตอนนี้เราเลเวลสองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราบวกเลยนะ เพราะตอนนี้เขาตีมังกรเล็กอยู่นะครับ พุ่งผ่านเข้าไปก่อนครับ แล้วรวบตรงนี้ครับเรียบร้อยครับด้วย first blood ไปครับ เอาทางมังกรเล็กต่อเลยครับ ในเกมนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่มี fighter ที่หนานะครับ เราก็เลยจะเน้นที่การทำเกมคู่กับคิกซี่เป็นหลักนะครับ เพราะงั้นเกมนี้ผมเลยจะ up skill หนึ่งขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าหากเกมไหนเนี่ยเจอกับ fighter หนาๆนะครับ อันนี้ผมแนะนำนะครับให้เล่นใช้ skill สองดีกว่านะ เดี๋ยวตอนนี้วนกลับไปตรงกลางนะครับ ไปเอา creep นิดนึงครับ เพราะว่า creep เลนกลางมันจะเข้าแล้วครับ เพอยู่ตรงช่วง blue ครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ รอคิกซี่สี่นิดนึงครับ คิกซี่เป็นตัวหนึ่งครับที่จะเก่งในช่วงการมีไอเทมสองชิ้นนะครับ นั่นคือ Blue Stick แล้วก็มงกุฎนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอนิดนึงนะ และเลนล่างมีบวกครับ กดสองเข้าไปตามด้วย skill หนึ่งครับ แล้วรวบตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ ปิดทางดีไม่ได้ครับ ตอนนี้ทีมเขาต้องวิ่งหนีเลยนะครับ เล่นกบเนี่ยพยายามที่จะคุมแม่น้ำนะครับ โดยการที่เดินรับส่ง mage นะ จะทำให้เล่นกบได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ แล้วก็ทำให้ mage ของเราเนี่ยไม่ค่อยโดนดักซุ่มด้วยนะครับ ซึ่งการที่เรามาคุมแม่น้ำเนี่ยก็ทำให้ mage มีอิสระในการวิ่งมากขึ้นนะครับ ก็จะไม่ค่อยกลัวการโดน gank เท่าไหร่นะ ตอนนี้กด ulti แล้วเห็นเพนนะครับ ไปเอาตรง buff แดงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยทางเลนบนต้องระวังนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรามาช่วยมุราดฟาร์มนิดนึงนะครับ จะได้เคลียร์ blue ไวๆนะครับ เดี๋ยววิ่งเปิด fight เลยครับ ตอนนี้มุราดพร้อมแล้วครับ พุ่งเขาใส่ในพุ่มครับ แต่โดนดันลงมาครับ แล้วไปต่อที่ทางมังกรครับ และลาดด้วยนะครับตรงนี้ แต่ก็ไม่รอดครับ โดยรวมช็อตนี้คือชนะ fight นะครับ ได้ทั้งเพนแล้วก็ได้ทางวันเดอร์ด้วยนะครับ ไอ้ตรงช็อตนี้เนี่ย ผมโดนดันออกมานะครับ แล้วทีนี้เนี่ยที่ผมหันไปทางมังกรเนี่ย เพื่อที่ skill สองโดนเป้าหมายนะครับ โดนเป้าหมายอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งทำให้กบเนี่ยได้รับโล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็ทำให้สามารถรับ damage ได้มากขึ้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่ผมหันหัวเข้าไปหาทางมังกรตรงนี้เนี่ย ก็ทำให้เราสามารถจ่าย damage ใส่มังกรได้ด้วยนะครับ แล้วก็สร้างเกราะให้ตัวเองได้ด้วยนะครับ และตอนนี้เราเจอเพย์อยู่ทางเลนล่างครับ ตรงนี้เข้าไปดูแลนิดนึงครับ แล้วก็เคลียร์ creep ไปเลยนะครับ เจออารุอิมาการป้อมครับพร้อมกับเพนครับตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเรายืนคุมก่อนนะครับ เพราะว่าเพนเนี่ยสามารถได้ป้อมคาเฟนี่ได้นะครับ แล้วก็ยืนคุมคอยกัน carry นิดนึงนะครับ แล้วเจอยูเอตรงนี้ครับ วิ่งล่อนิดนึงครับ เพนพุ่งเข้ามาครับ กด ulti เข้าไปครับแล้วรวบตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับผมเพนออกไม่ได้ครับ <laughs> โดนรวบไปเลยครับ ตอนนี้เลือดเรายังพอมีอยู่นะครับ พอกด Recovery Plus เนี่ยเดี๋ยวก็จะเลือดคืนมาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราเล่นกันต่อนะครับ เจอเราอยู่ข้างล่างครับ เจออดุยตรงนี้ครับ กดรวบเข้าไปตรงนี้ครับ และดึงเข้ามาครับเรียบร้อยครับไปทางอดุยไม่ได้ครับ กลายเป็นเราได้ kill ครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นสกอร์ kill ไปสามครับ แล้วก็ assist ไปสามครับ เดี๋ยวไปต่อทางดัสเซอร์นะครับ ตรงนี้เราเลือดน้อยครับ เราไม่ต้องไปแท้นะ แค่คอยยืน support ให้ก็พอนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยเล่นได้เพราะว่าอารินเพิ่งตายนะครับ แล้วก็เพนเพิ่งตายไปด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็จะเล่นต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวยืนคุมทางคาเฟนี่หนึ่งนะครับ แล้วก็พอคาเฟนี่เนี่ยเคคลิปเสร็จก็เดี๋ยวกลับเลยนะครับ แต่ว่าตรงจุดนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าเพนอยู่ข้างบนครับ แล้วก็เจอวันเดอร์กับยูเอตรงกลางครับ เท่ากับว่าตรงเลนล่างมีแค่สองคนครับ รอคิกซี่มาเติมเดี๋ยวจะเปิด fight เลยครับ มีแค่สองคนครับ ตอนนี้เริ่มประจำที่แล้วครับ แล้วก็ทางคิกซี่มี ulti ด้วยนะครับ แต่เลือดเรามีไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราจะใช้ skill สองนะเปิดเลยนะครับ เราใช้หนึ่งครับ flicker เข้าไปนี่แล้วรวบเข้ามาครับ กด ulti มานิดนึงครับ จ่าย skill กันเข้าไปครับ แต่เลือดเหลือกันนิดหน่อยครับ ตรงนี้ยังเล่นได้ต่อนะครับ เลือดเรายังพอมีครับ กดซองเข้าไปครับ แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหแต่ว่าเพนพุ่งเข้ามาครับโหแล้วตามด้วยยูเอครับโอ้โหใบมีดคมเหลือเกินครับ ตายไปสองเลยครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าหากเลือดผมเหลือเยอะเนี่ยผมน่าจะเข้าไปร่วมอดูอินนะ แต่ว่าเลือดเหลือน้อยเกินไปครับ ตรงนี้ก็ถือว่าฝืนเล่นไปนิดนึงครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาตั้งลำกันใหม่นะครับ ในช่วงตอนนี้เนี่ยคือสกอร์เรานำนะครับ สกอร์เรานำไปเป็นแปดต่อสี่นะครับ คือถ้าหากเราเกมนำเนี่ยยังไงเราก็ต้องพยายามหาทางบุกนะครับ เพราะว่าโดยรวมของทีมเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนือกว่าเขานะครับ เพราะงั้นยังไงเราก็ต้องบุกนะ ถ้าหากสกอร์นำแล้วไปยื้อเกม อันนี้ห้ามทำนะครับ งั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราจะเปิดโอกาสให้อีกทีมนึงฟื้นตัวได้นะครับ ถ้าหากเกมนำจะบุกแล้วพลาดก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้าไม่บุกอันนี้น่าเสียดาย แล้วก็คาเฟนี่ครับไปปิดทางลาวิวได้ครับเยี่ยมเลยครับ วิ่งมาต่อทางเลนล่างครับ แต่ตรงนี้ดูเหมือนจะเสีย ulti ฟรีนิดนึงครับ แล้วก็ทางเพไปอยู่ทางเลนบนครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราพยายามที่จะหาเรื่องเอาป้อมนิดนึงครับ ซึ่งตอนนี้อดูอินเนี่ยเฝ้าป้อมอยู่นะครับ เราเลยเบนเข็มมาที่ทางฝั่งเลนกลางแทนนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ creep เลยนะครับ passive ของกบเนี่ยถ้าหากกด skill หนึ่งนะครับรอแป๊บนึงเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้ใหม่นะครับ จะสังเกตได้จากคาถาสีเขียวนะครับ เดี๋ยวตรงนี้รอรวมกลุ่มเพื่อนนิดนึงครับ แล้วค่อยกด ulti นะ กด ulti มาตรงนี้ครับ แล้วพุ่งเข้าใส่วันเดอร์ครับ ดวกเข้าไปครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โห นี่คือวันเดอร์ละลายเลยนะครับ ช่วงเวลาตอนนี้เนี่ยคือ skill หนึ่งของกบเนี่ยคือค่อนข้างแรงแล้วนะครับ คือถ้าหากวิ่งผ่านใครเนี่ยบอลเลยครับเกราะเกิดนี่ลดลงเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งการลดเกราะของกบตรงนี้เนี่ยมันสามารถลดได้ทั้งเกราะกายภาพแล้วก็เกราะเวทเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากใครโดนกบวิ่งผ่านเนี่ยก็ล่างแหลกเลยนะครับ ตัวจะบางเฉียบเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราวิ่งมาดักนิดนึงนะครับเผื่อยูเอวิ่งมากันป้อมนะครับ แล้วก็เจอ buff ฟ้าตรงนี้ครับ ถ้าเจอ buff ฟ้าตรงนี้เนี่ยมีโอกาสสูงนะครับ ที่เดี๋ยวป่าทีมเขาจะเข้ามาฟาร์มนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราเลยเรียกเพื่อนขึ้นมานะครับ แล้วเพมาตรงนี้ครับ กดสองรอไว้นะครับร่วมตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ คาเฟ่นี่รอดได้ดีเลยครับ คาเฟ่บอกว่าโอ้โหเจ็บไปกี่รอบแล้วแต่ว่าไม่ได้สัก kill เลยครับ แล้วนี่อะไรครับเนี่ย ยู เอ ป่า skill ทีนึงครับ ได้สองศพเลยครับ โอ้โหอย่างแรงครับ แล้วคิกซี่ครับไปเปิดทาง ยู เอ ครับ แล้วปิดทาง ยู เอ ได้ครับได้ shutdown เลยครับ แต่มีการไล่ตะลุมบอลครับตรงนี้ พยายามที่จะ save ครับ แต่ว่าทางโอดีนครับตามดีเหลือเกินครับ กดล้างก็ไม่ช่วยอะไรครับ ยังตามได้ต่อครับ ตรงนี้ต้องปล่อยครับ หมดทุก skill แล้วครับ ตรงนี้รีบมาเคลียร์กลางเลยนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเขาจะใช้จังหวะนี้ครับในการเอาป้อมกลางนะครับ เพราะ mage เราตายนะ เคลียร์เลยครับตรงนี้ เดี๋ยวไปต่อทางเลนล่างนะครับ แต่เจอทางเอาดินตรงนี้ครับ มีการนวลนิดหน่อยครับ ตอนนี้คาเฟรี่นี่ชนะลาวิวขาดเลยนะครับ เจอหน้าคือคาเฟรี่วิ่งไล่ยิงเลยนะครับ ตอนนี้เรียกเพื่อนเข้ามาครับ เคลียร์กลางก่อนครับเพราะว่า mage จะไม่มานะครับตรงนี้
An enemy has been defeated.
ถ้าหาก เกมมีรถออกมาแล้วนะครับแล้ว mage อยู่ไกลนะครับอันนี้ก็สามารถเคลียร์ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้คิกซี่มาอยู่ใกล้ๆแล้วนะครับรอนิดหนึ่งครับ มีการปะทะกันทางเลนบนครับตรงนี้กด ulti ไล่เลยครับ เห็นยูเอเต็มๆเลยครับกดซองเข้าไปครับแล้ว flicker เข้าไปรวบครับตามด้วย skill ครับเรียบร้อยครับโอ้โห
Has been defeated.
ยูเอตายอย่างไวเลยครับ <laughs> ตอนนี้ skill ของฮิกซี่เนี่ยสามารถ solo queue ได้แล้วนะครับยิ่งพอมีเจาะเกราะของเราเนี่ย damage ยิ่งแรงขึ้นทวีคูณเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเตรียมมาลุยกันต่อนะครับ
Destroyed a tower.
ตอนนี้เราจะเตรียมขึ้นเกาะเวทขึ้นมานะครับ ผมอ้อมไปนิดนึงครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาคอย save มูลาตอนกลับเงานะครับเพราะว่าเขากด skill กันค่อนข้างใกล้นะ แล้วยีน่าพิมพ์มาครับว่ากบกินเลือดครับ <laughs> อะไรเนี่ย แล้วเพนพุ่ง
An ally has been defeated.
เข้ามาตรงนี้ครับคิกซี่ยกเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
Enemy has been defeated.
แล้วมาต่อทางบูครับ ulti ใช้ไม่เสียเปล่าจริงครับคิกซี่ครับ
Your team has destroyed a tower.
เอา buff ฟ้าเลยครับตรงนี้
An ally has been defeated.
แล้วก็ มูลามีการปะทะกันตรงกลางครับเดี๋ยวตรงนี้เข้าไปดูเลยครับ แล้วทางยูเอเลื่อนเรือน้อยครับวิ่งเข้าไปรวบครับแล้วก็เรียบร้อยครับผม
Defeated an enemy.
ตอนนี้จัดไปแล้วครับห้า kill ครับ โอ้โห kill เยอะเหลือเกินครับแล้วมูลาดบอกไม่ใช่แล้วกบครับ <laughs> เออ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะดักเข้าไปลึกอีกนะครับเราก็เลยกด ulti มาตรงนี้นะเพื่อที่จะเข้ามาในพุ่มได้อย่างแนบเนียนขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอเลยครับต้องมีคนมากันป้อมทางเลนล่างแน่นอนครับ เพขึ้นอยู่ข้างบนครับพร้อมอดูอินครับ รอเลยครับตรงนี้ เราวันเดอร์พุ่งเข้ามาครับแล้วรวบมาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหชุดเดียวแตกเลยครับวันเดอร์ โอ้โห skill คิกซี่ตอนนี้แรงจัดๆเลยครับยิ่งพอผสมกับจอกอของกบเข้าไปเดียวบอลเลยครับอย่างแรงครับ
Your team has destroyed a tower.
และนี่ตอนนี้ครับวิ่งไล่ ได้เลยครับอึดเหลือเกินครับกบ เซต item นี้ทรงพลังมากครับแล้วเป็นเซต item ที่ผมเล่นทุก season เลยนะครับ เดี๋ยวมาเคลียร์ creep ตรงกลางครับตอนนี้เราได้ทอยแล้วนะครับก็จะสามารถรับ damage ได้ดีขึ้นนะครับ เราเห็นอดูอินกับเพนอยู่ด้านบนนะครับ ยูเอไปตรงกลางครับตรงนี้ เราเพบางตี buff ได้อยู่ครับกด ulti วิ่งไล่เลยครับ flicker ตามเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห ตายอย่างไวครับเพนแล้วมาลุยต่อทางป้อมครับแล้วอาดูอินพุ่งเข้ามาครับรอรออาดูอินนิดนึงครับโอ้โหแล้วทางยูเอครับ
An enemy has been defeated.
skill แรงเหลือเกินครับวันเดอร์พุ่งเข้ามาครับกดล้างให้นิดนึงครับ
An enemy has been defeated.
แล้วยูเอจ่าย skill ใส่คัมพานี่ครับแล้ว
An ally has been defeated.
ก็โอ้โหเรียบร้อยครับคัมพานี่ครับร่วงเลยครับแรงเหลือเกินครับ จริงๆยูเอเนี่ยตัวแก้ ทางเยอะนะครับแต่ว่าถ้าหาแก้ทางไม่ได้หรือล้วงไม่ได้เนี่ยบอกเลยครับว่างานหนักแน่นอนเพราะว่า
Your team has destroyed a tower.
skill แรงมากเลยครับ เดี๋ยวมาลุยต่อกันนิดนึงนะครับ ทางด้านบนครับ ไปล่อๆอะไรกัน <laughs> มาป้อมครับตรงนี้ เดี๋ยวลุยต่อทางป้อมบนนะครับ ไม่มีคนการแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวตีป้อมให้เองครับ ในเกมนี้เราจัดให้ทุกอย่างครับ ทั้ง kill assist และก็ตีป้อมฆ่าคนเอาหมดครับ เดี๋ยวตรงนี้มาดักคุ้มกันนิดนึงนะครับ อารุอินเห็นเราครับนะลาซ่าตรงนี้ครับคิกซี่จัด skill เข้าไปครับ แต่ยังเอาไม่ลงครับ อารุอินนี่เริ่มอึดแล้วนะครับ ตอนแรกนี่ยังโดนไปนิดหน่อยนี่คือ จะแตกเอานะครับ เดี๋ยวตอนนี้ลงไปต่อเลนล่างนะครับ วันเดอร์กับทางยูเอกอยู่เลนกลางครับ แต่ว่าตอนนี้เขาหายบน map เลยนะ ตรงนี้อันตรายนะครับใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งเอามังกรนะ เพราะเขาน่าจะจ้องๆเหมือนเรานะครับ เพไปโผล่เลนบนครับ อีกสี่คนหายไปครับ ต้องระวังครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งป่าทั้ง off เราอยู่ทางนู้นหมดเลยครับ แล้วก็กด ulti ไปครับ เจอยูเอข้างบนครับ แล้วก็เจอวันเดอร์ตรงนี้ครับ ลาวิวังเตอร์เข้ามาครับ เห็นหมดทั้งสี่คนครับ ตรงนี้ position ไม่ดีเท่าไหร่ครับ กดล้างให้หนึ่งครับ เดี๋ยวมาตั้งหลักก่อนครับ อันตรายครับโอ้โหและทางยูเอครับ skill แรงเหลือเกินครับ แล้วเข้าไปเติมไฟครับตรงนี้ มีสีแดงเข้ามาครับ รวบรอเลยครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเติมตรงกลางครับเติมติด stun ครับตรงนี้ กด ulti เข้าไปครับ แล้วก็ set skill ไว้ครับ flicker เข้าไปครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ เหลือแค่ทางอรินกับทางยูเอครับ ไล่ขวดแล้วตรงนี้ กด skill หนึ่งเข้าไปครับ แล้วฟาดครับเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เหลือยูเอแค่คนสุดท้ายครับ แต่ยูเอ flicker เข้ามาครับใจเย็นๆครับแล้วพุ่งสวนเลยครับ แล้วก็เรียบร้อยครับผม ตายหมดทุกคนครับ แล้ววันเดอร์เกิดอีกสิบเอ็ดวิครับ ยังไงก็ไม่ทันครับ มูลาถึงก็บอกว่ากบกินเลือดเลยนะครับผม <laughs> ที่มาของปกคลิปครับ กบกินเลือดครับ kill ไปเจ็ดตัวครับ assist สิบสองครับ โอ้โห สนุกจัดเลยครับเกมนี้ครับบวกกันตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมเลยครับ และนี่กบนี่ก็ถ้าออกของแบบนี้ครับก็อึดแทงได้นะครับและที่สำคัญครับ ไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับ มีทั้งรีมานาและก็รีเลือดในตัวนะครับ แล้วก็เกมนี้ครับเป็นเกมในร่างกรห้าสิบดาวไปห้าสิบเอ็ดดาวด้วยนะครับ ก็ได้เป็นเหรียญเงิน support ไปครับ แล้วก็เกมนี้ เอ็ม วี พี เป็นของทางคิกซี่นะครับ เล่นได้ดีมากๆเลยครับ อ๋อ สนุกจัดๆเลยครับเกมนี้ครับกบนี่ผมไม่เล่นมานานมากแล้วนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัว main หลักๆเลยนะครับ ซึ่งจากประสบการณ์แล้วก็ความเชี่ยวชาญในการเล่นเนี่ยก็ทำให้คลิปนี้เนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ แล้วก็กดดันอีกฝั่งหนึ่งได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงไปลองเล่นตามเซตนี้ดูแล้วกันนะครับรับรองเลยว่าโหดแน่นอนครับและที่สำคัญครับเดินเกมได้อย่างดุดันมากขึ้นด้วยนะครับก็โอเค คลิปนี้น่าจะจบลงแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผม ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!